พี่น้องที่เคารพครับ สืบเนื่องจากการชุมนุมของประชาชนกลุ่มต่างๆ ที่เกิดขึ้น ในช่วงที่ผ่านมา เป็นเวลาร่วมสองเดือนแล้ว ซึ่งเกิดเหตุการณ์ต่างๆมากมาย เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของพี่น้องทั่วประเทศ โดยรัฐบาลเห็นว่าการชุมนุมโดยสงบ และสันติ ปราศจากอาวุธนั้น เป็นสิ่งที่กระทำได้ ตามรัฐธรรมนูญ รัฐบาล และเจ้าหน้าที่ที่ดูแลรักษาความสงบ มิได้ดำเนินการใดๆ ที่จะเป็นการกีดกัน ขัดขวาง หรือริดรอนสิทธิเหล่านั้น หรือใช้ความรุนแรงที่เกินขอบเขต หรือเกินกว่ามาตรฐานสากล แต่จากผลการชุมนุมที่ผ่านมา ซึ่งได้เห็นเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าการชุมนุมครั้งนี้ของกลุ่มผู้ชุมนุมนั้น มีการกระทำการอันเป็นการละเมิดกฎหมายหลายมาตรา ต่างกรรมต่างวาระ อาทิ การเข้ายึดสถานที่และทำลายทรัพย์สินของทางราชการ ลักทรัพย์ พกพาอาวุธโดยไม่ได้รับอนุญาต รวมถึงมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าว และสร้างความปั่นป่วนขึ้นในสังคม เช่นการทำร้ายร่างกาย และเจตนาฆ่าผู้อื่น จนมีผู้เสียชีวิต การกระทำที่ละเมิดและริดรอน สิทธิเสรีภาพต่อผู้อื่น ด้วยการเข้าขัดขวางการรับสมัครเลือกตั้ง การห้ามผู้อื่นเข้าสมัครรับเลือกตั้ง กักขังหน่วงเหนี่ยวเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ ท้าทาย ยั่วยุ ดูหมิ่นเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ และทำร้ายเจ้าหน้าที่ด้วยอาวุธ จนเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บ อีกทั้งมีการเกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติด โดยเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมไว้ได้ ขณะที่กำลังขนยาเสพติดเพื่อจำหน่าย ทั้งหมดนี้ ไม่สามารถเรียกได้ว่า เป็นการชุมนุมโดยสงบและสันติ ปราศจากอาวุธ แต่เป็นการใช้สิทธิเสรีภาพ โดยปราศจากขอบเขต ฝ่าฝืนต่อกฎหมายบ้านเมือง โดยเฉพาะ ประมวลกฎหมายอาญา ซึ่งเป็นบทบัญญัติที่มีอัตราโทษสูง ก่อให้เกิดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินมากมาย ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้เรียกร้องให้หยุดการกระทำดังกล่าวแล้ว แต่ตัวการและผู้สนับสนุนมิได้ปฏิบัติตามแต่อย่างใด จนกระทั่ง เจ้าหน้าที่ได้ร้องขอต่อศาลเพื่อออกหมายจับ และขณะนี้ได้มีหมายจับแกนนำบางคนเรียบร้อยแล้ว ดังนั้น นายสุเทพเทือกสุบรรณและแกนนำทุกคน ที่มีพฤติกรรม ยั่วยุ ปลุกปั่น ปลุกระดมและสั่งการ ให้มีผู้กระทำความผิดดังกล่าว จึงถือได้ว่าเป็นตัวการที่ต้องรับผิดชอบ ในการกระทำเหล่านี้ทั้งสิ้น และต้องได้รับโทษตามกฎหมายต่อไป จึงขอฝากไปยังพี่น้องประชาชนให้ทราบและขอยืนยันว่าการเข้าร่วมการชุมนุมโดยสงบ ปราศจากอาวุธเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญ แต่ต้องมีขอบเขตตามกฎหมาย ไม่ไปละเมิดสิทธิของผู้อื่น หากการชุมนุมมีการฝ่าฝืนกฎหมาย และมีการใช้ความรุนแรง อย่างที่เกิดขึ้น ในขณะนี้แล้วนั้น ก็ถือว่า ท่านเป็นผู้ร่วมกระทำผิดต่อกฎหมาย และสนับสนุนให้มีการกระทำผิดต่อกฎหมาย หรือเป็นผู้ร่วมกระทำผิด เป็นตัวการร่วม ซึ่งมีโทษทางกฎหมายเช่นเดียวกับตัวการ พี่น้องครับ รัฐบาล มีหน้าที่รักษากฎหมาย รักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองและประชาชนเป็นสำคัญ จึงขอความร่วมมือจากพี่น้องทุกๆคนในการรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองด้วย